เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สบายดี
ฮะสบายดีจริงๆเหรอ สดชื่นแจ่มใส
เคยบวชมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ฮะ
บวชที่วัดแม่ชีไทยได้3 เดือนก็สึก
อ๋อสำนักแม่ชีไทย
เพราะว่าปลวกกินบ้านหมด
<laughs> บวชจนปลวกกินบ้านหมดเลยแปลว่าสนุก
ได้3 เดือน
แปลว่า happy ใช่ไหมกับการบวชใช่ไหมโอ้ดีมากเลย
ทีนี้ ลูกก็บวชเรียนที่ วัดกลางได้ม.6 เลย
อ๋อ
ทีนี้แม่ก็ทางโลกมัน ไม่สงบเหมือนทางธรรม
อืม
ก็เลยอยากเข้ามาทางนี้ที่ไปลาหลวงพ่ออยากเข้าวัดทุกวันปฏิบัติบวชชีพราหมณ์ตลอด ทีนี้
อืม
ไปลาหลวงพ่อหลวงพ่อว่าดีแล้วไปบวชที่วัดไหนโยมบอกว่าวัดโยธาประสิทธิ์เพราะว่าหลวงแม่สุบินเคยพามาทำบุญ ถึงได้รู้จัก นี่โอเค แล้วก็อนุโมทนาบุญคราวนี้ ก็เลยได้มา
<laughs> สบายใจนะ
แต่ก่อน ก่อนคิดอยากจะฆ่าตัวตายมั้ง
โอ้
ทีนี้พอได้เข้ามาปฏิบัติธรรม ก็รู้นะ เพราะ อาจารย์ทางนี้ก็สอนหลวงพ่อก็สอนแล้วก็แม่ชีก็สอนเราเข้าใจนะ ฝ่ายธรรมะนี่
อืม
เข้าใจทุกอย่างแล้ว
อ่า
เข้าใจแม่หมวยทุกอย่าง
อืมอืม
ขอขอบคุณ
คนเราเวลา
ด็อกเตอร์และก็แม่หมวยด้วย
เว ขอบคุณค่ะ
เพราะว่า
คนเราต้องรักษาชีวิตเอาไว้แม่ถ้าเขาจะตายนะปล่อยให้เขาตายเอง เราไม่ต้องไปฆ่าเขาหรอกเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวคนเราก็ต้องตายเนาะ จากนี้ก่อนที่เราจะตายนะเรามายิ้มให้กันเรามาจูงมือกันทำสิ่งดีๆที่เราพอทำได้อะไรอย่างเงี้ยมาอาจจะได้ทำบุญได้ตั้งโอ้
ปฏิบัติ
ได้ทำสั่งสมบุญบารมีได้ตั้งเป็นสิบสิบปีบางทีจะเราอายุอาจจะ199 ปีใครจะไปรู้ล่ะ เป็นอย่างนั้นอ่ะอืม
เพราะว่านะเป็นบุญของเราคือแม่ชีแกจะสอนนะถ้าคุณทุกข์มากคุณต้องเข้ามาปฏิบัติธรรม คำนี้ซึ้งมากนะและหลวงพ่อสอนเองเจ้าอาวาสว่า
อืม
เราจะทำอะไรนะต้องดูตัวเองซะก่อนเนี่ยท่านสอนได้ดีมาก
อืมอืม
แม่ชีหมวยนี่แกก็สอนทุกวันทุกวันแล้วก็ซึ้งนะ
เราก็เลยมีกำลังใจอยู่ต่อ
ทีนี้แม่หมวยร้องไห้สองครั้ง
ฮัลโหล ยอดเท่าไหร่โอน
ทีนี้ไอเราก็นึกว่า ไอเราทุกแค่นี้แม่ยังทุกวันนี้วันนี้อีก เพราะว่า แม่มาบวชตั้ง5 ปีกว่าจะ
เรียกกูปันโยเหรียญปันพระ
เห็นเธอถ้าแม่ไม่อยู่ถึง5 ปีแม่คงไม่เห็นหนูนะ
แม่ขาว
อืม
เราก็ตอนหน้าแกร้องไห้
1,600เท่าไหร่พิมพ์
ฉันไม่กล้าร้องไห้พอเข้าห้องไปร้องไห้สงสารแกมากซึ้งนะ
พิมพ์มานะ
อืม
น่าต้องขอบคุณ <laughs> ด็อกเตอร์กับแม่ชีมากๆเลยเขาสอนเราดีทุกอย่าง
ดีแล้วค่ะดีแล้วดีแล้ว
ด็อกเตอร์อายุแค่นี้ด็อกเตอร์ยังสู้ชีวิตมา ทำแม่ทุกข์น้อยกว่าด็อกเตอร์
เออใช่
ทุกแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ทุกข์มันก็อยู่ที่ว่าเราจะทุกข์เรื่องอะไรนะแม่เนาะ
จ้ะ
เราอยากกินข้าวเราก็ต้องไปดำนา
จ้ะ
ดำไม่ได้มันต้องไถ หาจะไถอย่างเดียวก็ต้องไปวิ่งหาควายหาคันไถ แล้วทุกสมัยแต่ก่อนเนี่ยคันไถก็ต้อง
ต้องพยาตัดเอง
ต้อง ต้องทำด้วยไม้เนาะหาเหล็กมาเป็น
สู้
หัวคันไถ แต่ทุกวันก็จะมีรถไถก็ต้องไปวิ่งหาน้ำมันแต่ละยุคมันยากไม่เหมือนกันแต่อย่างเดียวกันคืออยากกินข้าวอยากมีข้าวมาหุง
อืม อืม
ทุกคนก็ต้อง
หา
ทำงานอยู่กลางแดด
จ้ะ
ถูกแดดแผดเผากว่าจะได้กินข้าวก็เหมือนกับคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วอ่ะจะดีไม่ดีจะรวยจะจนอ่ะมันก็อยู่ที่ทำตัวเองเอาทั้งหมดอ่ะเพราะทุกคนมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากัน
ใช่
มีลมหายใจมีความต้องการเหมือนกันนะ
ยายเข้าใจคือ
อืม
ยายอยู่บ้านยายจะหุงข้าว ไปวัดแล้วก็ไปซักจีวรให้หลวงพ่อ
อืม
ไปกวาดบ้านแล้วก็ไปล้างจานกวาดลานวัดกลับบ้านเพราะว่า ลูกชายที่ไปบวชก็ไปพักอยู่นั่นเพราะว่าหลวงพ่อแกอายุ80 กว่าแล้ว
อืมอืม
ทีนี้ หลวงพ่อก็จะสอนลูกหลานเราหลานเราก็บวชโอ้ยบวชเรียนวัดกลางได้ม.3ลูกก็บวชได้ม.6เขาชวนกันไปบวชเลยเพราะว่าฐานะเราคือต้องเข้าใจเนาะ
อืม
ไม่มี ทุนทรัพย์ที่จะเรียนต่อไง ทีนี้ก็ภูมิใจ
แต่ตอนนี้ลูกนี้อยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ม.6
อ๋อมหก
ขึ้นม .6 ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ส่วนหลานก็ม.3ค่ะ
อ่าถ้าคนเราเลี้ยงลูกนะจนจบมหกนะก็ถือว่าสุดยอดแล้วเพราะว่าเขาโตเป็นหนุ่มเรียบร้อยแล้วแล้วนอกจากนั้นเดี๋ยวเขาจะแสวงหาชีวิตของเขาเอง
ทีนี้รัฐบาลจะช่วยฟรีทุกอย่างค่ะ
อืมเราต้องขอบคุณรัฐบาลด้วยนะที่เราเกิดมาในยุคที่รัฐบาลช่วย
จ้ะ <laughs> พอเขาให้ตอนนั้นเดี๋ยวพูดไปก็ยาวเนาะรัฐบาลให้เดือนละ5,000
<laughs> อืม
ฉันจะซื้อกับข้าวแล้วซื้อข้าวไปตากบาตรแล้วก็ ใส่ซองถวายพระ ให้นายกที่ให้เงินเราใช้
อืม อ๋อขอบคุณรัฐบาลนะ
จะทำกุศล
นั่งวิปัสสนาเยอะๆแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลนะคะ ขอบคุณ
เราดีตรงนี้
อืมอืมดีใจ
เราเข้าใจทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้สบาย ลูก
แล้วคุณน้องเองนี่มาทำงานที่ประเทศไทยหรือคะมาทำอะไรที่ประเทศไทย